เนี่ย ฝนตก ฝนตกเอาห่านมาเล่นน้ำนะ โอ้โห ไปไปโอ้โหตัวหนักไปเล่นน้ำไป ไอ้ก้าวไปเล่นน้ำ โอ้โหฝนตก ร้อนมานานแห้งแล้งนะ ตกมานานเล่นน้ำไป คลิปนี้ชื่อคลิปโอ้โหเอาห่านเล่นน้ำนะฮะ เข้าท่าโอเค นี่ครับฝนตก นะ เล่นไปเล่นไป วันว่างๆครับวันว่างๆนะวันว่างๆแล้วก็จะ ทำสุ่มใหม่ นะ จะล้อแล้วก็ใส่มุ้งครอบไปจะเอาใส่ไก่ลูกไก่งวงนะกันยุงกันเลย วันว่างๆนี่ก็สภาพ เตา นูนห่านฝนตกหนักเลยครับ โอ้โหฝนตก คลิปนี้ จะเป็นชื่อคลิปว่าโอ้โหนะครับ ได้เอาเรื่องอยู่นะ เอาเล่นไปเก้า เล่นไปเล่นไป นะเอาให้ขนขาวเลยนะ ซูมหน่อยซูมหน่อย ไปอยู่กับคนอื่นเขานะโหนกหายเหลืองเลยซิดเลยไม่มีอาหารกิน อันนั้นชบา ไก่เชื่อง โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับโอเคครับขอบคุณครับ ยังยังยังเอาต่ออีกนิดนึงโอเค ดูห่านดูห่าน ว่างๆครับไม่มีอะไรทำหาถ่ายไปเรื่อยนะ โอ้ เดี๋ยว จะถ่ายลูกนกกางเขนให้ดูใหม่ครับมะพร้าวลูกเดิมต้นนู้น ออกไข่สามใบลูกฟักสามตัวนะ เดี๋ยวจะบอกมีคนถามมาเยอะว่าดูยังไงว่าตัวผู้ตัวเมียอะไรยังไงนะเดี๋ยวจะ ถ่ายคลิป หน้าแล้วจะบอกให้ดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงโอเคครับขอบคุณครับ เอาเล่นไปเล่นไปยังไม่จบนะยังไม่จบ อีกนิดนึงโอเค เล่นให้เต็มที่ฝนตกที หากินหญ้าเล่นมา หาเล็มหญ้ามา หาถ่ายไปเรื่อยวันว่างๆนะ ไฟดับมา ร้านเลยหยุด ปิดร้านหยุดวันหนึ่ง เก้าไม่เล่นน้ำอ่ะ กระพือปีกเอ๊ะ กระพือปีกเอ๊ะ ไม่กระพือเลยอายกล้องอ่ะ พระเอกเรา โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ พลาดคลิปต่อไป แล้วก็มีเพจด้วยครับ ฝากไปกด ติดตามเพจ Facebook เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปไหนอะก้าวเอ้ย จะไปไกลนะหมาเอาไปแดกนะ เดินไปไหนอ่ะ โอเคจบจริงๆแล้วเนี่ยจบแล้วนะไปแล้วครับ